ดีค่ะ หวยลาวพัฒนาเฮาพี่น้องเอ้ย ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนยุยงการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย จากช่องคำปิ่นพารวยค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ หวยเป็นเพียงแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลเท่านั้นจ้า ลาวพัฒนาวันที่ 22 พี่น้อง วันที่ 22 วันจันทร์เนาะ วันนี้ 23 บ่มี วันที่ 24 แล้วพี่น้องเด้อ หวยลาว 24 เมษายน 67 พี่น้อง เด่น เด่นก็มา 8 กับ 9 เด่นนี่ยังเทื่อกับแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากนี่มานี่บ่พลาด บ่ใครพลาดเด้อ นี่เด้พี่น้องที่เฮาลงไปเนาะ ยังบ่ทันได้เว้าให้ฟังเลย ไปลงอันใหม่ก่อนแล้ว มันเข้าเด่นล่างนะพี่น้อง เด้ เข้า 16 มันเป็น 61 มันกลับกันเนาะ มันก็มาเด่นของอันนี้ บัดนี้ 94 90 มันมาตัวนี้จ้ะพี่น้อง มาตัวนี้บ่ได้ตัดเลนสองตัวพี่น้อง ถ้ามันตัดเลนมันก็มาอยู่จ้า เนี่ย สามตัวบ่ได้ตัดเลน อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนี่เนี่ย สูตรสามตัวโต๊ดนี่ อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่ง ลงสองสูตรพี่น้อง ก็เป็นหยังค่ะนะ เฮามาลงสูตรใหม่ สูตรนี่แหละ สูตรที่เอาลงให้นี่แหละพี่น้องเนี่ย ที่มันเข้าเนี่ย งวดนี้ตัดสองตัวแล้วเรียบร้อย มา เอาสามตัว สามตัวก่อนเนาะพี่น้อง 128 127 118 117 328 327 318 317 จ้ะพี่น้อง บัดนี้สองตัวเด้อ สองตัวนี่ก็อีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้สามตัว สามตัวโต๊ด ตัวนี้ก็สองตัว 16 17 18 19 19 10 26 27 28 20พี่น้อง แล้วเอาตัวเด่นให้เด้อวันนี้เด้อตัวเด่นที่มันเข้ากับ เลขสูตรสามตัวนี่พี่น้อง สูตรมันเข้ากันกับสามตัวก็มี18กับ17กับ28 28 28 28กับ27เด่นให้สี่ตัวแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ติด17เล่นให้ตัวนี้นะ ว่ามันเข้ากันเบิดตัวนี้พี่น้อง เข้ากันเบิดอยู่เด้องวดเนี่ย2 4 6 8 8ชุดเด้อพี่น้อง8ชุดสองตัวน่ะ8ชุดบนบวกล่างเด้อตัวนี้ก็2 4 6 8 2 4 6 8ซ้ำกันเลยพี่น้อง หวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดจ้า มันก็เด่นนี่แหละพี่น้องเด่น8กับ9มันก็มี8เนาะ9บ่มี เด่น8กับ9อันนี้ก็บ่แน่ดินี่พี่น้องมันเข้ากับเด่นอยู่ดิ เอาบ่เอาเนาะนั่นเห็นบ่ <laughs> 1 2 1 2 3 4 5มันจากหลายโตพี่น้องบัดนี้เฮามาเฮ็ดใส่กับเด่นมันก็ได้หน่อยโตลงค่ะ ถ้าเฮาบ่มีเด่นมาจับมันก็ได้หลายโตพี่น้องอันนี้เฮาก็เป็นเลขเหลือหน่อยโตลงเนาะตัวนี้มันติด9กับ8มันมา8เนาะ3ตัวบ่มี9เฮาก็น่ารุ่นที่ว่าติด8พี่น้องติด8รุ่นติด8ก็ได้เด้อเล่นติด8รุ่นติด8ตัวนี้ก็รุ่นติด8ติด9นี่แหละพี่น้องแค่นี้3ตัว เน้นให้3ตัว อันนี้ว่ามันติด อันนี้ 17 27 ว่ามันติดมันในนี่นำซื่อดอกพี่น้อง ล่ะ บัดนี้ 16 กับอันนี้มันบ่มีเนาะ บ่มีจ้ะ บ่มีก็บ่เป็นหยัง เฮาก็เว้นไว้ เว้นไว้ มันก็ได้หน่อยชุดลงมาเหลือห้าชุด ตัวนี้ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ชุด ที่มันเข้าๆ กันเนาะ เข้ากับเลขเด่นเนาะ เฮาต้องคิดใส่กับเลขเด่น เลขเด่นมันแม่นเด้พี่น้อง นี่แหละ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ งวดก่อนมันก็มาเด้พี่น้อง เด้ มัก 09 90 นี่เด้ เฮาบ่ได้ตัดสองตัวเล่นซื่อๆ เนี่ย สมมุติค่ะว่าตัดสองตัวเล่นเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีสอง มันว่า สมมุติว่าตัดสองตัวเล่นนะ จะมีสองเด้ มีสอง มีหนึ่ง มีเก้า มีสอง มีหนึ่ง มีเก้า มีศูนย์ มีเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันบ่ นี่ เฮามาตัดเล่นเอา 21 29 20 27 19 10 17 90 97 07 เด้พี่น้อง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 มันก็เป็น 10 ชุด 10 ชุดมันก็เข้าชุดนี้ เนี่ย คันนั้นเฮาตัดเล่นเด้ บัดนี้เฮาตัดให้แล้วนี่พี่น้อง นี่เด้ ไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะ วันที่ 24 นี่จ้า มื้ออื่นนี่แหละค่ะพี่น้อง เด่นนี่น่าติดตามเด้อพี่น้อง น่าติดตามนะ เด่นนะ เด่น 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 ติดจับไปเลย 8 นี่ จับไปเลย 8 จับไปเลยเด้อ จับไว้เลย 8 เสียงหมาหน่อย เอ้า จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ หวยฮานอยเฮาก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาก็มาเข้า 28 ของอันนั้น ของพิเศษ มาออกของอันตัวล่างปกติ เดี๋ยวงวดหน้าจะลงสูตรเดียวรวมไปเลย มัดสามรวมไปเลยพี่น้อง เทื่อเดียวไปเลยเนาะ จบคลิปแค่นี้จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ สวัสดีค่ะ เอากันไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ